นโยบายเราค่อนข้างที่จะโดนใจแล้วก็ อาจจะเป็นนโยบายที่มันใหม่หน่อยนะครับอาจจะต้องการการชี้แจงที่ค่อนข้างในเชิงลึกบ้างนะครับก็ขอใจเย็นนิดนึง
หลัง พรรคเพิ่งเปิดตัวเลขออกมาค่ะจากเดิมที่เคยได้เดือนละสองร้อย สามร้อยล่าสุดเปิดออกมาเป็นเดือนละ หนึ่งพัน แล้วเขาบอกว่าได้มากกว่าของพรรคเพื่อไทยด้วย
ว้าว ธรรมดาผมก็ไม่ค่อย วิพากษ์วิจารณ์ นโยบายพรรคอื่นเท่าไหร่นะครับเดือนละพันบาทใช่ไหมครับสิบสองเดือนใช่ไหมครับให้มากกว่าเป็นหมื่นสองใช้ทั้งประเทศใช้ที่ไหนก็ได้ ใช่ไหมครับก็เป็นความเชื่อของเขาก็ยังเป็นลักษณะของการหยอดน้ำข้าวต้ม แต่วันนี้เติมปลาแห้งไปอีกสักนิดนึงนะครับก็คงไม่ได้ มีอะไรหรอกครับ
ตั้งข้อสังเกตไหมคะทำไมพรรคเราถึงถูกวิจารณ์หนักกว่าพรรคเขา
ก็อันนี้ก็ต้องเป็น หน้าที่ของพี่น้องประชาชน ที่จะต้องตั้งข้อสังเกตเองแล้วกันเม็ดเงินอย่างเดียวไม่ใช่ตัวชี้นำว่า พี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์เสมอไปการที่ให้ครั้งละเล็กครั้งละน้อยหยอดน้ำข้าวต้มเติมปลาแห้งนิดเดียวเนี่ยมันก็ไม่ได้หมายความว่า พี่น้องจะได้ประชาพี่น้องประชาชนจะได้ประโยชน์มากกว่าไม่เสมอไปนะครับ
ค่ะ
ขอให้คิดพิจารณาดีๆก็ฝากไว้
กระ กระตุ้นระยะยาวกับกระตุ้นระยะสั้น
ใช่ครับ
พรรคเพื่อไทยคำนวณแล้วว่ากระตุ้นระยะสั้นมันมันทำให้เศรษฐกิจฟื้นเร็วได้ดีกว่าใช่ไหมคะ
เรามั่นใจนโยบายของเราเรามั่นใจนโยบายของเราครับก็จะเดินหน้าชี้แจงต่อไปพยายามจะเผยแพร่นโยบายและตอบคำถามที่พี่น้องอาจจะมีแต่ผมคิดว่าไม่มีหรอกครับ
วันนี้กกตเผยรายชื่อออกมาในส่วนของพรรคการเมืองที่มีการแจงเรื่องของการใช้เงินงบประมาณนโยบายเรียบร้อยแล้ว มันมีเก้าพรรคค่ะที่ชี้แจงหนึ่งในนั้นคือเพื่อไทย แต่ว่าเพื่อไทยยังติดปัญหาอีกหนึ่งเรื่องก็คือยังชี้แจงไม่ครบ ตรงนี้เราจะเร่งดำเนินการไหมคะเพื่อให้ครบ
ผมไม่ทราบข้อมูลตรงนี้นะครับแต่ผมมั่นใจในทีมงานกฎหมายแล้วก็ทีมงานพรรคเศรษฐกิจเพื่อไทยเพราะยังไงเราก็ทำตามกฎ
วันเลือกตั้งนะครับ กับเป้าหมายแลนด์สไลด์ สามร้อยสิบ ที่นั่งเรามั่นใจแค่กี่กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ผมผมไม่อยากจะไปคาดเดานะครับทีมงานเรานะครับผู้ใหญ่ในพรรควันนี้ก็มีท่านสุริยะอดีตรัฐมนตรีหลาย กระทรวงมาช่วยกันเดินหน้าเผยแพร่นโยบายของเรา
ประชาชนรากหญ้าเขาฝากถามมาว่า กระเป๋าเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยประชาชนจะได้จริงไหมครับ
ถ้าเลือกพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล นะครับทั้งคนทั้งพรรคนะครับเราผลักดันให้เกิดขึ้นได้ครับ